สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง อมรัตน์ชี้ถ้าบิ๊กตู่พูดจริงเรื่องจะเป็นรัฐบาลอีกครั้งน่าจะเพี้ยน ต้องไปเช็คประสาทแล้ว มั่นใจก้าวไกลไม่ถูกโดดเดี่ยว เผยชาติพัฒนากล้าพร้อมโหวตหนุนพิธา เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข่าวสดออนไลน์ เชิญนางอมรรัตน์โชคปมิตต์กุล กรรมการบริหารพรรคก้าวไกล มาพูดคุยถึงสถานการณ์การเมืองในตอนนี้ ผ่านรายการอยากมีเรื่องคุย ถึงเส้นทางการตั้งรัฐบาลก้าวไกลว่า ยังเชื่อในความจริงใจของพรรคร่วมรัฐบาล และคำมั่นสัญญาที่เราได้เซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน โดยมีสสหลายพรรคจะโหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี แม้จะไม่ร่วมรัฐบาลอย่างเช่นพรรคชาติพัฒนากล้าก็ยืนยันมาแล้ว คาดว่านักการเมืองที่มีจิตสำนึกประชาธิปไตย ก็จะเคารพเสียงประชาชนที่มอบเสียงให้พรรคฝั่งประชาธิปไตย ทิ้งห่างพรรครวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพรรคพลังประชารัฐของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหลายเท่าตัว ส่วนแนวโน้มการพูดคุยกับสวบางท่านตอบรับด้วยดี แต่บางท่านอาจจะติดขัดเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เหมือนไปอ่านไลน์กลุ่มมา จึงยังเข้าใจผิดว่าจะยกเลิก ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง เป็นแค่การแก้ไขให้ดีขึ้น เมื่อถามถึงกระแสข่าวดีลลับโดดเดี่ยวก้าวไกล ไปเป็นฝ่ายค้าน มั่นใจหรือไม่ว่าพรรคเพื่อไทยจะจับมือกับพรรคก้าวไกลไปจนนาทีสุดท้าย นางอมรรัตน์กล่าวว่ามั่นใจ เพราะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ออกมายืนยันแล้ว แต่อยากบอกว่าสังคมการเมืองในปัจจุบัน การที่คนไม่เชื่อเพราะถูกหลอกมาเยอะ ทำให้คนระแวง อยู่ในภาวะหวาดระแวง ต้องช่วยกันทำให้คนเชื่อมั่นเชื่อถือ ไม่ใช่พูดไปแล้วคนก็ย้ำถามต้องพูดในนามมติกรรมการบริหารพรรค ซึ่งน่าเชื่อถือมากกว่าพูดในนามคนใดคนหนึ่ง ต่อไปการสื่อสารการเมืองต้องชัดเจน เมื่อถามถึงข่าวพลเอกประยุทธ์บอกกับลูกพรรคว่า เชื่อว่าเรายังไงก็เป็นรัฐบาล นางอมรรัตน์กล่าวว่า คิดว่าถ้าพลเอกประยุทธ์พูดแบบนั้นจริงๆก็น่าจะเพี้ยน ต้องไปเช็คประสาท ถ้ายังคิดว่าตัวเองได้เสียงแค่ สามสิบ กว่าเสียง พ่ายแพ้ยับเยิน ประชาชนตัดสินแพ้ไม่รู้กี่เท่า แล้วยังกล้าฝันว่าตัวเองมีสิทธิ์เป็นนายก นั่นคือหลุดโลกแล้ว เป็นทัศนคติของคนหลุดโลกแล้ว ฟังแล้วยังอายแทน แต่เป็นสิทธิ์ของท่าน จะพูดอะไรก็ได้ ไม่มีน้ำหนักแล้ว ไม่ควรให้ความสนใจด้วย เมื่อถามว่าพรรคก้าวไกลโดนโดดเดี่ยวจริงจะเกิดอะไรขึ้นนางอมรรัตน์กล่าวว่าถ้าโดดเดี่ยวก้าวไกลก็คือโดดเดี่ยวประชาชนมากกว่า สิบสี่ ล้านเสียงโดดเดี่ยวพรรคที่ได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งได้อย่างไร พรรคก้าวไกลมีหลังพิงประชาชนผ่านไปสี่ปีการทำงานของเราเข้าตาประชาชนซึ่งยอมรับในการทุ่มเทการทำงานมีนโยบายที่ประชาชนยอมรับกล้าทำในสิ่งที่พรรคอื่นไม่กล้าทำเป็นสายลมยุคสมัยของการเปลี่ยนแปลง โดดเดี่ยวก้าวไกลไม่ได้จริงๆคนคิดเช่นนั้นถือว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย ไม่เคารพในหลักการหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงไม่คิดว่าพรรคที่ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยที่จะทำแบบนั้น หรือแม้แต่จะคิดก็ไม่ควรคิดที่จะโดดเดี่ยวพรรคที่ได้อันดับหนึ่ง นางอมรรัตน์กล่าวในนามก้าวไกล อยากให้คำมั่นต่อประชาชนที่สนับสนุนและไม่สนับสนุนเราผู้มีสิทธิ์ออกเสียงทั่วประเทศพรรคก้าวไกลจะต่อสู้ยืนยันในการตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยให้เป็นผลสำเร็จให้ได้ พรรคจะไม่เอาเงื่อนไขไม่เป็นประชาธิปไตยมาทำให้สูญเสียจุดยืนทางการเมือง เราจะไม่ยอมให้มีการต่อรองที่ทำให้เราสูญเสียหลักการขอให้กำลังใจประชาชนอย่าหมดหวังเห็นใจในความอึดอัดคับข้องใจว่าฉันทำมติขนาดนี้แล้วยังตั้งรัฐบาลไม่ได้ง่าย ขอให้เชื่อมั่นว่าก้าวไกลถูกกดดันอย่างไรก็ตามไม่ทำให้เราสูญเสียจุดยืนและประชาชนยังมีสิทธิ์ตัดสินอีกครั้งในสนามเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ